เวสต์แฮมยูไนเต็ดพาตัวเองเข้าไปอยู่ในตำแหน่ง top four เรียบร้อย หลังโชว์ฟอร์มสุดยอดบุกไปเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์ณสนามโมรินิวสเตเดียม 3-2 เมื่อ 5 เมษายนที่ผ่านมา นับตั้งแต่ปี 1986 เป็นต้นมา เวสต์แฮมไม่เคยจบฤดูกาลใน 4 อันดับแรกได้เลย แต่ในเวลานี้พลพรรคขุนค้อนภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยมีโอกาสดีที่จะทำสำเร็จ หลังจากเก็บไปแล้ว 51 คะแนนจาก 30 นัด โดยเหลือการแข่งขันอีกเพียง 8 นัดเท่านั้น ขณะเดียวกันการเข้ามาของเจสซี่ลินการ์ดที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ก็สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับเวสต์แฮมเป็นอย่างมาก ในเกมลีกนัดล่าสุดกับวูฟแฮมตัน ลินการ์ดก็ระเบิดฟอร์มด้วยการซัด 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ หลังจากไม่มีโอกาสลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดมากนักในระยะหลัง ลินการ์ดเหมือนค้นพบฟอร์มที่ดีที่สุดของตัวเองอีกครั้ง และหากเจ้าตัวรักษาฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่อง หลายคนมองว่าเขามีโอกาสจะติดทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกฟุตบอลยูโร 2020 ลินการ์ดซัดไปแล้ว 6 ประตูกับ 3 แอสซิสต์จาก 8 นัดในเกมลีกให้กับเวสต์แฮม และหากนับจากเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา ไม่มีผู้เล่นคนไหนในพรีเมียร์ลีกที่มีส่วนร่วมกับการทำประตูมากเท่ากับเจ้าตัวอีกแล้ว ลินการ์ดใช้เวลา 6 นาทีในการทำประตูให้กับเวสต์แฮมขึ้นนำวูฟแฮมตัน โดยลากบอลจากครึ่งสนามไปซัดด้วยซ้าย ส่วนประตูที่ 2 เขาเป็นจุดเริ่มต้นด้วยการใช้เทคนิคกระดกบอลหลบกองหลังเจ้าบ้าน ก่อนที่พาโบฟอร์นันจะซัดเข้าไป จากนั้นประตูที่ 3 เจ้าตัวเป็นคนลากบอลหนีแนวรับหมาป่า ก่อนแอสซิสต์ให้กับจารอดโบเว่นยิงปิดท้าย จากฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของลินการ์ดไม่มีใครกล้าปฏิเสธแน่นอน แม้แต่ลูกากูอดีตหัวหอกเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดซึ่งปัจจุบันย้ายไปเล่นให้กับอินเตอร์มิลานในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลียังแสดงความชื่นชมผ่านทางทวิตเตอร์ ลูกากูรู้ดีว่าการเริ่มต้นใหม่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม หลังเขาย้ายมาจากอินเตอร์มิลานและทำผลงานได้อย่างสุดยอดด้วยการซัดให้งูใหญ่ไปแล้ว 60 ประตูจาก 86 เกม ทำสถิติแซงหน้าโรนัลโดตำนานดาวยิงทีมชาติบราซิลไปเรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้หัวหน้าทีมชาติเบลเยียมยังมีลุ้นพาทีมคว้าแชมป์ลีกอย่างเต็มตัวอีกด้วย เช่นเดียวกับการที่ลินการ์ดย้ายมาเล่นให้กับเวสต์แฮมซึ่งพิสูจน์ให้ใครหลายคนเห็นว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางอาชีพก็เป็นสิ่งที่ดี หลังจากก่อนหน้านี้เขาไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโอเลกุน่าโซชา ลินการ์ดตระหนักดีว่าเขาต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง และพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของเขา ซึ่งการย้ายมาร่วมงานกับเดวิดมอยซึ่งคุ้นเคยกันดีตั้งแต่สมัยอยู่ที่แมนยูไนเต็ดก็เป็นแรงจูงใจสำคัญ รวมถึงการติดทัพทีมชาติอังกฤษไปลุยศึกยูโร 2020 ด้วย ผมยังคงฝึกซ้อมอย่างหนักตราบเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ หากผมมุ่งมั่นและรักษาฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอไว้ได้จนจบฤดูกาล หวังว่าผมจะติดทีมชาติไปเล่นศึกยูโรกับทีมชาติอังกฤษ ตอนนี้ผมแค่เป็นตัวของตัวเอง พวกคุณก็รู้ว่าผมเป็นคนผ่อนคลาย สนุกสนาน และมีรอยยิ้มอยู่เสมอ แต่เมื่อผมพูดถึงฟุตบอล ผมเป็นคนที่ทุ่มเทเกิน 100% ผมทำงานหนักเพื่อทีมของผม ทั้งในการฝึกซ้อมและในการแข่งขัน ไม่ว่าลินการ์ดจะมีชื่อเป็น 23 คนสุดท้ายที่เซาเกตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษจะเลือกไปลุยศึกยูโร 2020 หรือไม่ แต่ตอนนี้ในวัย 28 เขาเป็นนักฟุตบอลที่กำลังมีความสุขและกลับมาอยู่ในสนามด้วยรอยยิ้มอีกครั้งในสีเสื้อของเวสต์แฮม เจสซี่ ลินการ์ดกองกลางมหาเทพที่แมนยูไนเต็ดส่งให้เวสต์แฮมยืมใช้งานและฟอร์มเปล่งปลั่งเวลานี้ มีพ่อยกส่วนตัวนั่นก็คือโอเดียน อิกาโลอดีต teammate ติดตามผลงานตลอดทั้งสนับสนุนให้ต่อยอดความมั่นใจนั้นโดยไม่ต้องกลับไปโอลด์แทฟฟอร์ด ลินการ์ดย้ายจากแมนยูมาอยู่กับขุนค้อนแบบยืมตัวเมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมหลังกด 8 ประตูกับอีก4 แอสซิสต์จาก 9 นัดในพรีเมียร์ลีก จนถูกเรียกตัวกลับมาติดทีมชาติอังกฤษครั้ง ซึ่งกองหน้าวัย 31 ปีในฐานะที่คุกคีกับเจสซี่ ลินการ์ดมากว่า 12 เดือนก็ไม่แปลกใจที่เห็นศักยภาพนั้นเพราะดาวเตะเลือดผู้ดีงัดมาโชว์เกือบทุกมื้อฝึกซ้อม ผมไม่แปลกใจเพราะหมอนั่นทำงานหนักมากในการซ้อมและเมื่อได้รับโอกาสลงเล่นให้กับแมนยูก็ทำผลงานได้ดี แต่เมื่อสังกัดทีมอย่างแมนยูมันมีความกดดันว่าคุณต้องชนะในทุกเกมพวกเขาคือทีมที่ทุกลมหายใจคือชัยชนะซึ่งบางครั้งมันก็นำมาซึ่งแรงกดดัน เวสต์แฮมไม่ได้ใหญ่เท่ากับแมนยูแต่เขาก็ไม่เล่นแบบยืมตัวจึงทำให้มีอิสระกว่าการในการแสดงตัวตนออกมา มันไม่ต้องมีแรงกดดันมหาศาลถาโถมว่านายต้องเล่นให้ดีเขาก็แค่ทำในสิ่งที่สามารถทำได้และเราก็เห็นสุดยอดผลงานมาแล้ว แน่นอนเขายังสามารถกลับมาเล่นให้กับต้นสังกัดแม่ได้แต่ผมไม่คิดว่าเจ้าตัวจะต้องการกลับคืนสู่แมนยูเพื่อมานั่งสำรองเพราะอยู่เวสต์แฮมได้ลงสนามสม่ำเสมอทุกสัปดาห์ แต่หากกลับมาแบบพกความมั่นใจแบบนี้บางทีอาจเป็นเรื่องดีของแมนยูแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าเขาไม่กลับ มองความเป็นไปได้ในเรื่องของการขยายสัญญายืมตัวหรือเวสต์แฮมจะซื้อขาด แฮร์รี่เคนแสดงท่าทีพร้อมจะบอกลาท็อตแนมฮอสเปอร์ซบตักแมนซิตี้หรือแมนยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ แม้จะได้รับความสนใจจากยักษ์ใหญ่ต่างแดนด้วยก็ตาม แฮร์รี่เคนตกเป็นประเด็นในตลาดซื้อขายอีกครั้งเมื่อสเปอร์ทำท่าจะจบฤดูกาลด้วยมือเปล่า และเสี่ยงที่จะพลาดตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า อินดิเพนเดนต์สื่อชื่อดังชี้ว่าหัวหอกวัย 27 ปีต้องการที่จะค้าแข้งในอังกฤษต่อไปแต่ไก่เดือยทองไม่ต้องการที่จะปล่อยให้เขาออกจากทีมให้กับคู่แข่งร่วมลีกขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงมีกองหน้ารายนี้เป็นเป้าหมายหากพวกเขาจะต้องเสียเอ็มบัปเป้ให้กับมาดริดไป รายงานฉบับดังกล่าวชี้ว่าแมนซิตี้มีเป้าหมายหลักเป็นกองหน้าที่มีอายุไม่เกิน 24 ปีเป็นเป้าหมายโดยชื่อของเออร์ลิงฮาแลนด์จากดอร์ทมุนด์คือเบอร์ต้นๆที่เรือใบสีฟ้าจะพิจารณา ซึ่งกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์ตกเป็นข่าวพัวพันกับปีศาจแดงด้วยเช่นกัน จากสถานการณ์ที่แดเนียลเลวีไม่ต้องการขายแฮร์รี่เคนให้กับคู่แข่งร่วมลีกทำให้แปแชร์กลายเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเข้าไปครองจากสายสัมพันธ์ระหว่างกองหน้าทีมชาติอังกฤษกับมาริซิโอ ปอเชติโนอดีตกุนซือทัพลินลี่ไว้ ลิโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังแมนยูไนเต็ดยืนยันโดมินิก คัลเวิร์ตลูวิลสไตรเกอร์จากเอเวอร์ตันเป็นคนที่อยากได้มายืนค้ำหน้าเป้าให้กับปีศาจแดงมากที่สุดในตอนนี้ เขาเป็นกองหน้าที่ผมชอบมากที่สุดในตอนนี้ นอกจากแมนยูแล้วอีกทีมที่ผมเฝ้าติดตามดูมากที่สุดก็คือเอเวอร์ตัน ทำให้เห็นชัดเจนว่าเขาพัฒนาฝีเท้าขึ้นต่อเนื่องแค่ไหนทั้งในเรื่องของการทำลายเกมรับฝ่ายตรงข้ามทักษะการเข้าทำการยืนตำแหน่งอิทธิพลต่อเกมไปจนถึงความเกรี้ยวกราดดุดัน อันเช่เคยพูดกับผมไว้เมื่อปีก่อนว่าคัลเวิร์ตลูวิลมีบางอย่างที่คล้ายกับอินซากี้เพราะขอแค่มีโอกาสนิดเดียวก็สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้ทันทีโดยเฉพาะในกรอบ6หลา สิ่งสำคัญคือคัลเวิร์ตลูวิลรู้จักตัวเองดีกว่าใครเขารู้ว่ายังเป็นดาวรุ่งจึงพยายามเรียนรู้สิ่งต่างๆแบบไม่ปิดกั้นแม้กระทั่งระหว่างแข่งขันอยู่ก็ตามและนี่คือแบบอย่างดีมากๆสำหรับนักเตะอายุน้อยทุกคน สุดท้ายเขาก็ก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษและดูเหมือนว่าจะชนะเกเรตเซาเกตได้แล้วแบบเต็มๆ คือกองหน้าสไตล์นี้ไม่ต้องการจังหวะเข้าทำที่สวยงามแต่สามารถส่งบอลเข้าซุกตะข่ายได้ตามที่โค้ชคาดหวัง ฉะนั้นหากมีโอกาสร่วมงานกับเฟอร์นันเดส ป็อกบาร์ แรดฟอร์ด กรีนวูดเขาจะยิงกระจายแน่นอนผมรับประกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอันดับที่ 12 ของตารางคะแนนเท่านั้นหากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ตัดสินผลการแข่งขันแค่ช่วง 45 นาทีแรก ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ถือเป็นทีมที่ทำผลงานในช่วงครึ่งหลังดีที่สุดของลีกประจำซีซั่นด้วย ทีมของโอเลกุน่าโซชาถูกยกให้เป็นจอมคัมแบ็กของฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะมักจะทำผลงานได้ดีหลังโดนนำไปก่อนล่าสุดรัว 3 ลูกจนแซงชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป 3-1 ทั้งที่ตอนจบครึ่งแรกตามหลังไปก่อน 0-1 ทางนี้หากนับเฉพาะ 45 นาทีแรกนั้นแมนยูจะชนะแค่ 7 เกมเสมอถึง 17 และแพ้ถึง 7 จึงทำให้มีแค่ 38 แต้มต่างกับกรณีที่นับเฉพาะช่วง 45 นาทีหลังที่พวกเขาจะชนะถึง 16 เกมเสมอ 11 และแพ้ไปเพียง 4 จนทำให้มี 59 แต้มซึ่งนั่นก็มีส่วนทำให้ตอนนี้พวกเขามีผลงานในความเป็นจริงที่ชนะ 18 เกมเสมอ 9 และแพ้เพียง 4 นัดพร้อมกับมี 63 คะแนนอย่างในทุกวันนี้ ลิโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังของแมนยูไนเต็ดยอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าปีศาจแดงน่าจะลองคว้าโดมินิก คัลเวิร์ตลูวิลกองหน้าเอเวอร์ตันมาร่วมทัพในกรณีที่ไม่สามารถดึงเออร์ลิงฮาแลนด์หรือแฮร์รี่เคนมาเสริมแกร่งได้ ฟังนะ คัลเวิร์ตลูวิลเป็นนักเตะที่ผมชอบมากๆฤดูกาลนี้ผมมีโอกาสได้ดูเกมของเอเวอร์ตันบ่อยพอตัวและเขาเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้บรรดากองหลังต้องเสียขวัญเขาไม่ใช่คนที่คุณอยากเผชิญหน้าในทุกๆสัปดาห์เขาเป็นคนที่เล่นแบบดุดันสุดๆก่อนหน้านี้ผมเคยคุยกับคาร์โล อันเชลอตติเขาพูดถึงฟิลิปโป อินซากี้ว่า เป็นนักเตะที่ไม่จำเป็นจะต้องมีโอกาสอะไรมากมายแต่ก็สามารถทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำแถมยังมักจะยิงแถวๆกรอบ6หลาได้ดีมากๆอีกด้วย ฤดูกาลนี้ผมได้ดูฟอร์มของเขา ซึ่งผมก็มองว่าเขารับฟังคำสอนแบบนั้น